สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมนะครับวันนี้บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะครับคลิปนี้เพิ่มความสว่างให้รอบบ้านด้วยพลังงานโซล่าเซลล์นะฮะวันนี้พามาติดตั้งนะครับไฟสปอตไลท์โซล่าเซลล์เพิ่มความสว่างนะครับแน่นอนว่าปัจจุบันเนี่ยโซล่าเซลล์เนี่ยมีการใช้อย่างแพร่หลายเกือบทุกบ้านนะครับเกือบทุกสถานที่นะครับโดยเฉพาะชนิดที่เป็นชุดที่ให้แสงสว่างไม่ว่าจะเป็นสปอตไลท์โซล่าเซลล์ไฟถนนโซล่าเซลล์ไฟ UFO โซล่าเซลล์หรือไฟตุ่มโซล่าเซลล์นะครับ ซึ่งเราเห็นกันเพื่อนข้างบ้านหรือเราเองก็ใช้อยู่นะฮะนี่คือโซล่าเซลล์ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนะฮะและปัจจุบันเนี่ยความสว่างของไฟโซล่าเซลล์พวกนี้นะฮะสามารถใช้ในการให้ความสว่างบริเวณบ้านแทนไฟบ้านได้เลยคลิปนี้สปอตไลท์โซล่าเซลล์นะครับของ XML Solar นะครับเจ้านี้ อยู่ในไทยอยู่แล้วนะครับแล้วก็ ที่สำคัญเขาส่งของเร็วมากนะฮะวันนี้ผมจะติดให้ความสว่างบริเวณหน้าโรงรถเพิ่มอีก1จุดนะครับตัวนี้ขนาดอยู่ที่200วัตต์นะครับจะเป็นอย่างไรไปดูกันครับ หลักๆแล้วสปอตไลท์โซล่าเซลล์จะประกอบด้วยโคมไฟและก็ตัวแผงโซล่าเซลล์นะฮะตัวนี้ขนาด200วัตต์เนี่ยสเปคเนี่ยแน่นอนว่ามันสว่างถึงเช้าเลยนะครับพร้อมกับตัวรีโมทคอนโทรลนะครับรีโมทคอนโทรลเนี่ย เราสามารถนอกจากจะเปลี่ยนสีได้นะครับเปิดปิด manual ได้ในช่วงกลางคืนถ้าเราต้องการปิดนะฮะมันยังลดความสว่างลงได้และจะช่วยให้การความสว่างเนี่ยอยู่ได้หลายวันนะครับอย่างเช่น โหมด auto มันเปิดออกมาเนี่ยความสว่างเริ่มต้นที่ประมาณ 100% เนี่ยเราลดลงมาถ้าเหลือ 50% นะครับแล้วความสว่างพื้นที่ของเรามันโอเคตรงนั้นจะช่วยให้ไฟเนี่ยในยามหน้าฝนเนี่ยใช้งานได้ดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ให้เขาดึงแบต 100% นะฮะสเปคของตัวโคมไฟนะครับตัวนี้แบตเตอรี่เนี่ย 30,000 มิลลิแอมป์นะครับแล้วก็ตัวแผงเนี่ยขนาด35 วัตต์นะครับเดี๋ยวผมวัด ความยาวกว้างของแผงให้ดูนะฮะความกว้างอยู่ที่35 เซนนะฮะ ความยาวอยู่ที่58 เซนนะฮะก็ตามรูปเลยถ้าเทียบกับที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้นะครับก็คือแผงกับตัวโคมไฟเนี่ยสเปคโอเคมากนะฮะแล้วก็สปอตไลท์โซล่าเซลล์เนี่ยเราสามารถติดได้หลายรูปแบบนะครับสปอตไลท์โซล่าเซลล์มีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือว่าเขาสามารถติดตั้งได้ทั้งในอาคารและนอกอาคารนะครับคือตัวโคมไฟที่ให้ความสว่างเนี่ยจะอยู่นอกอาคารก็ได้จะอยู่ในบ้านก็ได้นะครับจะอยู่ใต้อาคารก็ได้โรงรถก็ได้โรงจอดรถหรือ ห้องน้ำห้องครัวเราก็ได้นะครับเพราะว่าแผงกับตัวโคมไฟเนี่ยเขาแยกกันแล้วก็สายตัวแผงที่ให้มาเนี่ยประมาณ5 เมตรเราสามารถติดแผงอยู่บนหลังคาแล้วก็ตัวโคมไฟเนี่ยเราติดจุดไหนก็ได้ที่สายไฟมันไปถึงซึ่งบางตัวติดได้เฉพาะข้างนอกอย่างเดียวอย่างเช่นไฟถนนโซล่าเซลล์ที่เป็นกิ่งนะครับตัวนั้นต้องติดข้างนอกอย่างเดียวและตัวที่เป็น all in one ด้วยนะฮะ all in one คือแผงติดกับตัวโคมไฟตัวนั้นต้องติดข้างนอกอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราเลือกซื้อเราต้องเลือกใช้งานดูนะครับถ้าเราต้องการที่จะติดข้างในได้ด้วยข้างนอกได้ด้วยก็คือสปอตไลท์โซล่าเซลล์นั่นแหละตอบโจทย์เลยนะฮะขนาด 200 วัตต์นะครับก็จะมีตรงนี้บอกว่า 2,500 ลูเมนเปิดได้ 3 สีนะครับและตรงนี้ มีสถานะการชาร์จแบตเตอรี่มีเปอร์เซ็นต์นะครับมีเลขว่าแบตเตอรี่ตอนนี้ได้อยู่ที่เท่าไหร่แล้วนะครับก็คือตรงนี้จะมีบอกตรงนี้จะมีเขียนว่า charger แล้วก็ timer เวลานะครับก็จะเป็นขึ้นตัวเลขนะฮะถ้าเต็มก็คือน่าจะเป็นตัวเลข100เลยเพราะว่าผมเคยใช้ของ XML มาหลายรุ่นแล้วนะฮะตัวนี้ส่วนตัวแผงเนี่ยนะครับก็ ให้มาค่อนข้างเหมาะสมเลยนะฮะวันนี้ผมจะติดตั้ง ตรงโรงรถซึ่งไม่มีเสาอะไรเพราะว่าเราสามารถยึดใต้อาคารได้เลยนะฮะแล้วก็แผงเนี่ยวางบนหลังคาได้เลยไปดูกันครับ ส่วนราคานะครับตัวนี้อยู่ที่ 2,000 กว่าบาทนะครับใครสนใจเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์การสั่งซื้อไม่ว่าจะเป็นทั้งใน Lazada ใน Shopee หรือโดยตรงกับ XML Solar นะครับลองเข้าไปดูใต้คลิปได้นะฮะการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับเรื่องของอายุของแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยจริงๆนะฮะถ้าที่เท่าใช้มาตัวแผงโซลาร์เซลล์ถ้าเป็นเคส ตัวนี้เป็นแผง 6 โวลต์นะฮะอายุการใช้งานเราคิดไป 5 ปีได้นะฮะจริงๆบางตัวได้มากกว่า 5 ปีด้วยซ้ำในเรื่องของแผงโซลาร์เซลล์นะครับขนาดแรงดันเท่านี้นะครับตัวโคมไฟเนี่ยเรากังวลเรื่องแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่นะครับถ้าเป็นลิเธียมฟอสเฟตเนี่ยมันใช้ได้มากกว่า 2 ปีนะครับแล้วก็ถ้าแบตเตอรี่เสื่อมระบบมีปัญหาต่างๆไฟเสียสามารถส่งเคลมได้ทาง XML ได้เลยนะครับเพราะว่าผมที่ใช้ของ XML มาเนี่ยเวลามีปัญหาส่งเคลมได้ปกติเลยนะครับแล้วก็การบริการหลังการขายของเขาค่อนข้างที่จะดีนะฮะเพราะฉะนั้นไฟพวกนี้เวลาเสียและมีปัญหาเนี่ยก็สามารถที่จะส่งเคลมได้และที่สำคัญถ้าเราเปิดใช้แบตเตอรี่เนี่ยไม่ได้ดึงแบตเตอรี่จน 100% เราลดความสว่างลงมาสัก 3-4 ระดับนะครับหรือว่า 3 ระดับเนี่ยก็จะยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ไปด้วยนะครับและก่อนจะติดตั้งนะครับของมาถึงแล้วเราต้องเช็คของก่อนนะครับมาดูรีโมทนะฮะ นอกจากแผงและขายึดโคมไฟมีมาให้หมดแล้วยังมีตัวน็อตยึดให้อีกครับ รีโมทอ่ะเขาใส่ถ่านมาให้แล้วนะครับเราไม่ต้องใส่ถ่านใหม่อีกนะฮะไฟมาแล้วเรามีโหมดการใช้งานนะครับโหมดการใช้งานของรีโมทนะครับ on off นะครับเพิ่มความสว่างลดความสว่างสีเหลืองสีผสมแล้วก็ สีขาวคือสีปกตินะครับเปลี่ยนสีได้3สีสีผสมแล้วก็สีเหลืองนะครับโหมด auto นะครับตั้งเวลาปิด3ชั่วโมง5ชั่วโมงและ8ชั่วโมงนะครับมาถึงเรากด on เลยฮะ โอ้โหนะฮะก็คือจะเช็คว่าไฟมันปกติไหมนะฮะถ้า ปุ่มรีโมททุกตัวนะครับเรากดทดสอบดูให้หมดเลยนะฮะอันนี้ on off โอเคนะครับ on นะฮะตัวนี้เปิดสีปกติอันนี้เปลี่ยนเป็นสีนวลก็คือสีที่แบบผสมนะฮะตัวนี้เป็นออกสีเหลืองนะฮะนี่ก็คือการเปลี่ยนสีการลดความสว่างล่ะ อันนี้กดแช่นะฮะกดแช่ไปเลยนะครับ ความสว่างก็จะลดลงนะฮะ ถ้าไม่กดแช่ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมลองดู ไม่กดแช่ก็ได้ น่าจะสุดแล้วนะฮะเดี๋ยวลองลดดู1ได้ประมาณ 12-13 ระดับซึ่งลดระดับความสว่างได้ค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับ 2 3 4 5โอเคทีนี้ลองลดระดับความสว่างอยู่ที่5ระดับ 3 4 5เนี่ยประมาณนี้นะครับลดไปสัก5ระดับแบตเตอรี่ก็ไม่ต้องดึงทั้งหมดแล้วนะครับถ้าความสว่างที่เราลดเนี่ยมันใช้ได้ผมแนะนำให้ใช้แบบนั้นเลยนะฮะ แล้วก็อันนี้โหมด auto ครับ แล้วก็ตั้งเวลา3ชั่วโมงตั้งเวลา5ชั่วโมงตั้งเวลา8ชั่วโมงโอเคใช้ได้ทีนี้เราต่อสายแผงเข้าดูที่ตัวโคมไฟเลยครับจำลองการชาร์จแบตนะฮะเพราะว่าในห้องผมเนี่ยมันมีแสงเข้านะฮะ เรากดโหมด auto ก่อนนะฮะ เดี๋ยวเป็นสีปกติโอเค auto เนี่ยก็คือว่าถ้ากลางคืนมันก็จะสว่างเองเมื่อไฟจากแผงเนี่ยไม่มีเข้าตัวโคมไฟแล้วมันก็จะปล่อยไฟออกมาถ้าตอนเช้าเนี่ยมีไฟ ชาร์จเข้าตัวโคมไฟโคมไฟก็จะดับเป็นโหมดชาร์จแบตนะฮะ เสียบแผงแล้วนะ สักพักเดี๋ยวเขาจะดับโอเคนี่ก็คือ ใช้ทดสอบของเรียบร้อยแล้วรีโมทอะไรต่างๆเรียบร้อยมันปกติเราก็ขึ้นติดตั้งได้ครับผม พอเสียบสายแผงเข้านะครับมันก็จะมีสถานะตรงนี้1จุดนะฮะตรงนี้1จุด สีแดงเนี่ยก็คือ แบตหมดนะฮะแบตใกล้หมดแล้วมันจะสว่างลงมาเรื่อยๆนะครับ นี่แล้วก็ตัวนี้เป็นเนี่ยครับตัวเลขเนี่ยมันบอกไม่ชัดเจนหรอกครับว่ามันเป็น เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่หรือเปล่านะครับแต่เป็นตัวเลขของการชาร์จถ้าเต็มมันก็จะ 99 ถึง 100 นะฮะตัวนี้ charger ก็คือกำลังชาร์จอยู่นะครับกลางคืนไฟข้างบนก็จะสว่าง หมายถึงว่ามันได้ทำงานแล้วนะฮะตัวนี้นะครับ จุดที่จะติดตั้งนะครับคือตรงนี้นะครับตรงกลางตรงนี้เลยผมจะส่องมาหน้าโรงรถนี่อีกนะครับกลางคืนเนี่ยเวลาถอยรถจอดนะฮะคือไฟในโรงรถมันก็มีนะครับอยู่แต่อยู่ข้างในตัวนี้จะส่องออกข้างนอกนะฮะก็จุดนี้แผงวางบนหลังคาได้เลยนะครับตัวนี้ไม่ได้ต้องใช้ขาของมันนะวางบนหลังคาแล้วก็เอาตัว ลวดเล็กๆเนี่ยมัดได้นะครับหรือเราจะยึดขามันกับตัวน็อตของเมทัลชีตก็ได้นะครับตัวนี้เพื่อความแข็งแรงนะครับช่วงนี้พายุเข้าช่วงที่ลมแรงๆเนี่ยก็คือให้มั่นใจนะครับติดตั้งให้มั่นใจว่ามันอยู่แล้วกันนะฮะวิธีติดตั้งตัวโคมเนี่ยผมจะห้อยตรงนี้เลยนะครับห้อยตรงนี้เลยโอเคไปดูกันครับ เนี่ยผมใช้เพียงแค่ cable tie นะฮะไม่ได้ใช้เส้นเดียวใช้3เส้นนะครับถ้าใครมี cable tie ใหญ่ๆก็แขวนได้เลยนะฮะ พอต่อสายเรียบร้อยยึดเรียบร้อยแล้วนะครับก็กดปุ่ม on นะครับไฟก็จะสว่างขึ้นจากนั้นเราก็ต่อโคมไฟเข้าที่แผงโซล่าเซลล์ได้เลยครับผม พอต่อแล้วไฟก็จะดับครับเป็นโหมดอัตโนมัติ ตอนนี้มันชาร์จไฟมันก็จะดับนะฮะตอนเย็นมันก็จะสว่าง เดี๋ยวค่อยมาดูตอนเย็นกันครับ ความสว่างจริงครับผมนะครับอันนี้โหมดอัตโนมัติก็คือเปิดปิดเองอัตโนมัตินะครับแล้วก็ เขาจะบริหารจัดการไฟของเขาเองนะฮะตอนเช้าก็จะรีลงนะครับรีลงดูความสว่างกว้างมากนะฮะ200รุ่น200 วัตต์เนี่ยก็คือใช้ได้ปกติเลยนะครับติดทางเข้าบ้านทางเข้าสวนนะครับโรงจอดรถนะครับหรือในเถียงนา เอาไว้ใช้ ฟาร์มเลี้ยงสัตว์ต่างๆนะครับได้เลยตัวนี้ นะฮะ แล้วก็จะโหมดเปลี่ยนสีครับตัวนี้นี่ครับอันนี้สีออกนวลๆนะฮะ แล้วก็อันนี้สีขาวนะ ครับอันนี้สีนวลคือสีผสมนะฮะแล้วก็อันนี้สีออกสีเหลืองเลยครับนี่ขาวผสมแล้วก็เหลืองนี่คือ ในส่วนของรีโมทนะครับมีตั้งเวลาปิดนะครับ3ชั่วโมง5ชั่วโมง8ชั่วโมง แต่ว่าโดยส่วนมากแล้วที่ใช้งานกันถ้ารุ่นขนาดนี้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องตั้งเวลาปิดหรือใครอยากตั้งเวลาก็ตั้งได้นะครับอันนี้เพิ่มความสว่างลดความสว่างนะครับ กลับไปโหมดปกติก่อนโอเคนะ นี่ครับดูรัศมีความกว้างอยู่นู่นเลยนะฮะ แล้วก็เพิ่มความสว่างนี่ครับ ความสูงนะที่ผมติด 3 เมตรหน่อยๆนะฮะก็เอียงโคมไฟลงมานิดหน่อยเพื่อให้ได้ความชัดเจนแถวนี้เลยนะฮะแล้วก็มันจะสาดไปไกลก็คือสปอตไลท์อ่ะ มันจะได้ความแสงเนี่ยมันจะไปได้ไกลนะฮะแต่ว่ามันก็ ค่อยๆจางลงไปนะฮะถ้ากลางคืนที่ใครติดสนามหญ้าหน้าบ้านเนี่ยถ้าไม่ได้ต้องการความชัดเจนพื้นที่มากแต่ว่าต้องการแบบให้มันสาดไกลๆเนี่ยก็คือต้องเลือกแบบสปอตไลท์โซล่าเซลล์นะครับซึ่งต่างจาก ไฟถนนโซล่าเซลล์นะฮะสปอตไลท์โซล่าเซลล์เนี่ยข้อได้เปรียบกว่าไฟถนนโซล่าเซลล์ก็คือว่ามันติดภายในอาคารก็ได้นะติดนอกอาคารก็ได้แล้วก็สามารถถอดตัวโคมไฟเนี่ยไปใช้ที่อื่นได้อย่างเช่นเราชาร์จไว้บ้านนะฮะแล้วก็ถอดไปสวนไปกรีดยางนะฮะไปนอนเฝ้าไร่เฝ้านานะครับแล้วกลางวันเนี่ยก็กลับมาชาร์จที่บ้านนะครับถ้าแบบไม่อยาก ติดตั้งชาร์จไว้ที่ไร่ที่นาโดยที่เราไม่ได้อยู่ตรงนั้นตลอดนะฮะนี่ทำได้ชาร์จเต็มแล้วก็ใช้ได้ทั้งคืนอยู่แล้วนะครับถ้าเราเอาไปใช้ก็คือใช้ได้แบบ ปกติโอเคมากเลยนะฮะนี่ก็คือการใช้งานก็คือติดได้ทั้งข้างในเอาตัวโคมไปติดข้างในส่องโรงรถนะฮะหรือส่องข้างนอกแต่แผงต้องโดนแดดนะครับสายไฟเนี่ยประมาณ5 เมตรนะครับเราก็ดูหน้างานติดตั้งเอานะฮะถ้าติดเป็นเคสไฟถนนตัวนี้ได้ 4-5 เมตรนะครับติด 5 เมตรแล้วงอตัวโคมไฟลงมาจะได้ความชัดเจนของในแบบของไฟถนนดีเหมือนกันนะฮะตัวนี้ใช้ได้ทั้งเป็นไฟถนนไฟติดหน้าบ้านทางเข้าติดข้างบ้านได้หมดเลยนะฮะแล้วก็ถอดไป พกพาไปได้ด้วยนะครับพกพาไปใช้ ในส่วนของโคมไฟต่างหากได้ด้วยนะฮะถ้าใครสนใจนะครับเดี๋ยวแปะลิงก์ สั่งสินค้านะไว้ใต้คลิปนะฮะสนใจก็ ลองกดเข้าไปดูครับผมนะฮะก็ขอบคุณทุกการติดตามครับท้ายคลิปมีความสว่างช่วงตี 5ให้ดูนะฮะก็อย่าลืมรอติดตามชมเพื่อการตัดสินใจนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ